โปรแกรมจิต สุขภาพดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ การดูแลสุขภาพเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องทำให้ร่างกายแข็งแรงอยู่เสมอ แต่ถ้าเราควบคู่กันไปกับการใช้โปรแกรมจิต เพื่อให้จิตใต้สำนึกของเราได้รับพลังงานดีๆ ได้รับคำพูดเชิงบวก ยิ่งจะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์นั่นเองค่ะ ข้อมูลนี้มาจากหนังสือชีวิตนี้ลิขิตได้ของลูอิสเฮย์ นักเขียนแนวพัฒนาตนเองที่ได้รับความนิยมสูงสุดในโลก เราลองมาเริ่มกันเลยนะคะ ฉันรักตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้ตัวเองได้ปลดปล่อยความโกรธ ความเศร้า ความผิดหวัง ที่มาทำร้ายร่างกายและหัวใจของฉัน ฉันสมควรได้รับการบำบัด ฉันมีค่าแก่การบำบัด ร่างกายของฉันรู้ว่าจะรักษาตัวเองอย่างไร ฉันร่วมมือกับความต้องการทางโภชนาการของร่างกายฉัน ฉันให้อาหารที่อร่อยและมีประโยชน์กับร่างกายของฉัน ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันเห็นน้ำใสไหลเย็นผ่านร่างกายของฉันเพื่อชำระสิ่งปนเปื้อนออกไป เซลล์ที่สุขภาพดีของฉันแข็งแรงขึ้นทุกวัน ฉันเชื่อว่าชีวิตสนับสนุนการบำบัดของฉันในทุกทิศทาง ทุกๆมือที่สัมผัสฉันเป็นมือแห่งการบำบัด คุณหมอของฉันประหลาดใจที่ร่างกายของฉันดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วเพียงใด ฉันแข็งแรงขึ้นในทุกวันทุกวันกับทุกๆเรื่อง ฉันรักตัวเอง ฉันปลอดภัย ชีวิตรักฉัน ฉันได้รับการบำบัด ฉันเป็นคนสุขภาพดี ฉันเป็นคนสุขภาพดีอย่างน่าอัศจรรย์ สุขภาพของฉันแข็งแรง ฉันปราศจากโรคภัย ร่างกายและจิตใจของฉันแข็งแรง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรักตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้ตัวเองได้ปลดปล่อยความโกรธ ความเศร้า ความผิดหวัง ที่มาทำร้ายร่างกายและหัวใจของฉัน ฉันสมควรได้รับการบำบัด ฉันมีค่าแก่การบำบัด ร่างกายของฉันรู้ว่าจะรักษาตัวเองอย่างไร ฉันร่วมมือกับความต้องการทางโภชนาการของร่างกายฉัน ฉันให้อาหารที่อร่อยและมีประโยชน์กับร่างกายของฉัน ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันเห็นน้ำใสไหลเย็นผ่านร่างกายของฉันเพื่อชำระสิ่งปนเปื้อนออกไป เซลล์ที่สุขภาพดีของฉันแข็งแรงขึ้นทุกวัน ฉันเชื่อว่าชีวิตสนับสนุนการบำบัดของฉันในทุกทิศทาง ทุกๆมือที่สัมผัสฉันเป็นมือแห่งการบำบัด คุณหมอของฉันประหลาดใจที่ร่างกายของฉันดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วเพียงใด ฉันแข็งแรงขึ้นในทุกวันทุกวันกับทุกๆเรื่อง ฉันรักตัวเอง ฉันปลอดภัย ชีวิตรักฉัน ฉันได้รับการบำบัด ฉันเป็นคนสุขภาพดี ฉันเป็นคนสุขภาพดีอย่างน่าอัศจรรย์ สุขภาพของฉันแข็งแรง ฉันปราศจากโรคภัย ร่างกายและจิตใจของฉันแข็งแรง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรักตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้ตัวเองได้ปลดปล่อยความโกรธ ความเศร้า ความผิดหวัง ที่มาทำร้ายร่างกายและหัวใจของฉัน ฉันสมควรได้รับการบำบัด ฉันมีค่าแก่การบำบัด ร่างกายของฉันรู้ว่าจะรักษาตัวเองอย่างไร ฉันร่วมมือกับความต้องการทางโภชนาการของร่างกายฉัน ฉันให้อาหารที่อร่อยและมีประโยชน์กับร่างกายของฉัน ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันเห็นน้ำใสไหลเย็นผ่านร่างกายของฉันเพื่อชำระสิ่งปนเปื้อนออกไป เซลล์ที่สุขภาพดีของฉันแข็งแรงขึ้นทุกวัน ฉันเชื่อว่าชีวิตสนับสนุนการบำบัดของฉันในทุกทิศทาง ทุกๆมือที่สัมผัสฉันเป็นมือแห่งการบำบัด คุณหมอของฉันประหลาดใจที่ร่างกายของฉันดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วเพียงใด ฉันแข็งแรงขึ้นในทุกวันทุกวันกับทุกๆเรื่อง ฉันรักตัวเอง ฉันปลอดภัย ชีวิตรักฉัน ฉันได้รับการบำบัด ฉันเป็นคนสุขภาพดี ฉันเป็นคนสุขภาพดีอย่างน่าอัศจรรย์ สุขภาพของฉันแข็งแรง ฉันปราศจากโรคภัย ร่างกายและจิตใจของฉันแข็งแรง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรักตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้ตัวเองได้ปลดปล่อยความโกรธ ความเศร้า ความผิดหวัง ที่มาทำร้ายร่างกายและหัวใจของฉัน ฉันสมควรได้รับการบำบัด ฉันมีค่าแก่การบำบัด ร่างกายของฉันรู้ว่าจะรักษาตัวเองอย่างไร ฉันร่วมมือกับความต้องการทางโภชนาการของร่างกายฉัน ฉันให้อาหารที่อร่อยและมีประโยชน์กับร่างกายของฉัน ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันเห็นน้ำใสไหลเย็นผ่านร่างกายของฉันเพื่อชำระสิ่งปนเปื้อนออกไป เซลล์ที่สุขภาพดีของฉันแข็งแรงขึ้นทุกวัน ฉันเชื่อว่าชีวิตสนับสนุนการบำบัดของฉันในทุกทิศทาง ทุกๆมือที่สัมผัสฉันเป็นมือแห่งการบำบัด คุณหมอของฉันประหลาดใจที่ร่างกายของฉันดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วเพียงใด ฉันแข็งแรงขึ้นในทุกวันทุกวันกับทุกๆเรื่อง ฉันรักตัวเอง ฉันปลอดภัย ชีวิตรักฉัน ฉันได้รับการบำบัด ฉันเป็นคนสุขภาพดี ฉันเป็นคนสุขภาพดีอย่างน่าอัศจรรย์ สุขภาพของฉันแข็งแรง ฉันปราศจากโรคภัย ร่างกายและจิตใจของฉันแข็งแรง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรักตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้ตัวเองได้ปลดปล่อยความโกรธ ความเศร้า ความผิดหวัง ที่มาทำร้ายร่างกายและหัวใจของฉัน ฉันสมควรได้รับการบำบัด ฉันมีค่าแก่การบำบัด ร่างกายของฉันรู้ว่าจะรักษาตัวเองอย่างไร ฉันร่วมมือกับความต้องการทางโภชนาการของร่างกายฉัน ฉันให้อาหารที่อร่อยและมีประโยชน์กับร่างกายของฉัน ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันเห็นน้ำใสไหลเย็นผ่านร่างกายของฉันเพื่อชำระสิ่งปนเปื้อนออกไป เซลล์ที่สุขภาพดีของฉันแข็งแรงขึ้นทุกวัน ฉันเชื่อว่าชีวิตสนับสนุนการบำบัดของฉันในทุกทิศทาง ทุกๆมือที่สัมผัสฉันเป็นมือแห่งการบำบัด คุณหมอของฉันประหลาดใจที่ร่างกายของฉันดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วเพียงใด ฉันแข็งแรงขึ้นในทุกวันทุกวันกับทุกๆเรื่อง ฉันรักตัวเอง ฉันปลอดภัย ชีวิตรักฉัน ฉันได้รับการบำบัด ฉันเป็นคนสุขภาพดี ฉันเป็นคนสุขภาพดีอย่างน่าอัศจรรย์ สุขภาพของฉันแข็งแรง ฉันปราศจากโรคภัย ร่างกายและจิตใจของฉันแข็งแรง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรักตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้ตัวเองได้ปลดปล่อยความโกรธ ความเศร้า ความผิดหวัง ที่มาทำร้ายร่างกายและหัวใจของฉัน ฉันสมควรได้รับการบำบัด ฉันมีค่าแก่การบำบัด ร่างกายของฉันรู้ว่าจะรักษาตัวเองอย่างไร ฉันร่วมมือกับความต้องการทางโภชนาการของร่างกายฉัน ฉันให้อาหารที่อร่อยและมีประโยชน์กับร่างกายของฉัน ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันเห็นน้ำใสไหลเย็นผ่านร่างกายของฉันเพื่อชำระสิ่งปนเปื้อนออกไป เซลล์ที่สุขภาพดีของฉันแข็งแรงขึ้นทุกวัน ฉันเชื่อว่าชีวิตสนับสนุนการบำบัดของฉันในทุกทิศทาง ทุกๆมือที่สัมผัสฉันเป็นมือแห่งการบำบัด คุณหมอของฉันประหลาดใจที่ร่างกายของฉันดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วเพียงใด ฉันแข็งแรงขึ้นในทุกวันทุกวันกับทุกๆเรื่อง ฉันรักตัวเอง ฉันปลอดภัย ชีวิตรักฉัน ฉันได้รับการบำบัด ฉันเป็นคนสุขภาพดี ฉันเป็นคนสุขภาพดีอย่างน่าอัศจรรย์ สุขภาพของฉันแข็งแรง ฉันปราศจากโรคภัย ร่างกายและจิตใจของฉันแข็งแรง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรักตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้ตัวเองได้ปลดปล่อยความโกรธ ความเศร้า ความผิดหวัง ที่มาทำร้ายร่างกายและหัวใจของฉัน ฉันสมควรได้รับการบำบัด ฉันมีค่าแก่การบำบัด ร่างกายของฉันรู้ว่าจะรักษาตัวเองอย่างไร ฉันร่วมมือกับความต้องการทางโภชนาการของร่างกายฉัน ฉันให้อาหารที่อร่อยและมีประโยชน์กับร่างกายของฉัน ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย ฉันเห็นน้ำใสไหลเย็นผ่านร่างกายของฉันเพื่อชำระสิ่งปนเปื้อนออกไป เซลล์ที่สุขภาพดีของฉันแข็งแรงขึ้นทุกวัน ฉันเชื่อว่าชีวิตสนับสนุนการบำบัดของฉันในทุกทิศทาง ทุกๆมือที่สัมผัสฉันเป็นมือแห่งการบำบัด คุณหมอของฉันประหลาดใจที่ร่างกายของฉันดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วเพียงใด ฉันแข็งแรงขึ้นในทุกวันทุกวันกับทุกๆเรื่อง ฉันรักตัวเอง ฉันปลอดภัย ชีวิตรักฉัน ฉันได้รับการบำบัด ฉันเป็นคนสุขภาพดี ฉันเป็นคนสุขภาพดีอย่างน่าอัศจรรย์ สุขภาพของฉันแข็งแรง ฉันปราศจากโรคภัย ร่างกายและจิตใจของฉันแข็งแรง ขอบคุณ ขอบคุณ